ขายข้าวหนึ่งรถได้เงินกี่บาท ไปดูกันครับ มาชมกันเลย เปิดเลยครับ นี่ถนัดมากครับ เรื่องเปิด เปิดล้อครับ เป็น ล้อสมัยเก่านะครับ ใช้แผ่นไม้ เรียบร้อย เข้าไปดูกัน นี่ครับ นวัตกรรมใหม่ คิดค้นโดยครูโจ้กะทิฟาร์ม เครื่องทุ่นแรงครับ นี่ครับ เป็นแผ่นไม้นะครับ ก็จะ ใช้ตะปูเกาะไว้ข้างบนนะครับ เกาะฝาไม้ไว้ข้างบน แล้วก็เอามา พาดกับ ตัวรถครับ โอเค เยี่ยม มาแล้วกันเลย นี่ครับ ปึ๊บ ลงมาเลยครับ ปึ๊บ สไลเดอร์ครับ เป็นสไลเดอร์ถุงข้าว มาครับ นี่ slow motion ด้วย ไปเรื่อยๆครับ จัดคนเดียวเลยครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไปเรื่อยๆครับ นี่ นี่เป็น ข้าวหอมมะลินะครับ อุ้ย มีตกด้วย <laughs> มีตกด้วย ข้าวหอมมะลิ เคลียร์เล้าครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ หมดเล้าเหลือไว้ห้าถุงครับ ในเล้าข้าวหอมมะลิ ข้าวข้าวเจ้า นะครับ นี่เป็นพันกข กขห้า นี่ครับ จัดเรียงให้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
นี่รถ
หมดแค่นี้ครับ
อันนี้ เรียบร้อย
นี่คือเล้าข้าวเจ้าครับ
ไปขายกัน
ข้าวหอมมะลิ อะไรครับ ปืนปืนมาส่งเจ้าของนาครับ นี่เจ้าของนาตัวขาวๆตัวนี้ครับ มาส่งเจ้าของเขา ราคานะครับก็ สิบห้าจุด แปดศูนย์ นะครับ ข้าวหอมมะลิ แล้วเขาก็จะเอาข้าวไป ไปทดสอบนะครับว่า ราคา ราคาเรื่องตรวจข้าวครับ มาดูกันครับ
เลขเจ็ด
นี่ครับ สีสวยครับ สีสวย เม็ดแดงไม่เยอะ แล้วเขาก็จะเอามาลงครับ สั่งให้มาลงเบอร์เจ็ดว่างั้น เป็นข้าวดีครับ ข้าวสวย
นี่
เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่คือราคาข้าวครับ
ข้าวอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> นี่ได้แล้ว
ทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย น้ำหนัก ห้าร้อยเก้าสิบห้ากิโลนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้ากิโล ขึ้นรถกลับบ้านกันเถอะ ห้าร้อยเก้าสิบห้ากิโลครับ นี่ ได้ทั้งหมด เก้า เก้า เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ร้อยหนึ่งบาท เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ โอเคครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย